สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวช่วงสุดท้ายของวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกากับดิฉัน ชนิการสุพิทยาพรกันสักครู่ หลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เป็นประธานเปิดงาน Defense and Security สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการในช่วงเช้า บรรยากาศภายในงานยังคงคึกคัก และได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง จากทั้งบุคลากรของกองทัพและสาธารณชน ไปติดตามบรรยากาศของงานกันกับคุณณัฐพงษ์รอดกันภัย ผู้สื่อข่าวของเรามีรายงานสดเข้ามาค่ะ
ขอบคุณครับงาน Defense and Security ตลอดทั้งวันนี้ก็ยังคงได้รับความสนใจจากบุคลากรของกองทัพทั้งกำลังพลทั่วไปและก็ผู้บังคับหน่วยต่างๆนะครับที่มาเยี่ยมชมบูธกิจกรรม แล้วก็บูธนิทรรศการอุปกรณ์ป้องกันประเทศเพื่อที่จะศึกษาดูงานและก็ดูความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีป้องกันประเทศกันอย่างต่อเนื่องครับ บรรยากาศงานนิทรรศการอุปกรณ์ป้องกันประเทศหรือว่า Defense and Security สองพันยี่สิบห้า ในช่วงบ่ายครับยังคงได้รับความสนใจจากบุคลากรของกองทัพและก็ผู้ที่สนใจอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในส่วนของกองทัพครับที่มีทั้งกำลังพลและก็นักเรียนทหารที่มาเยี่ยมชมงานในครั้งนี้ขณะที่ผู้บังคับหน่วยต่างๆทั้งจากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศก็ได้เดินทางมาเยี่ยมชมอุปกรณ์ป้องกันประเทศจากบริษัทต่างๆกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งเมื่อช่วงเช้าหลังจากที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เป็นประธานในพิธีเปิดแล้วก็ได้เดินเยี่ยมชมบูธต่างๆโดยเฉพาะบูธบริษัทเอกชนสัญชาติไทยอย่างบริษัท นาแลกอาร์มส์อินดัสทรีจำกัด บริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนอาวุธอาทิกระสุนปืนชนวนท้ายและชนวนหัวสำหรับลูกระเบิด นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังได้ไปเยี่ยมชมบูธของบริษัทชัยเสรีเมทัล แอนด์รับเบิลจำกัดซึ่งเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ผลิตยุทโธปกรณ์ของประเทศไทย ขณะเดียวกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังได้ไปชมบูธนิทรรศการของบริษัทซาบของสวีเดนเพื่อไปเยี่ยมชมเครื่องบินกิฟเพน อี ซึ่งเป็นรุ่นที่กองทัพอากาศไทยเซ็นสัญญาจัดซื้อไปแล้วในระหว่างการเยี่ยมชมบูธนี้มีพลอากาศเอกเสกสรรคันธาผู้บัญชาการทหารอากาศพาเยี่ยมชมพบปะพูดคุยกับผู้บริหารของบริษัทซาบในครั้งนี้ด้วยครับ และนี่ก็คือบรรยากาศที่งาน Defense and Security ในช่วงบ่ายครับช่วงนี้เชิญกลับไปที่ทางสถานีครับ
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สำหรับวันนี้หมดเวลาของทันข่าวแล้ว รับชมทรบห้ากฎหมายเลขห้าดิฉันชนนิกานต์ สุพิทยาพรและทีมข่าวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ